ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายขบวนต่อสถานีรถไฟวัดงิ้วรายรบกวนที่258ในนามของสถานีน้ำตกสุดปลายสถานีธนบุรีท่านผู้โดยสารที่ลงสถานีรถไฟวัดงิ้วรายโปรดสำหรับท่านลงที่เรียบร้อยหมดรถออกสถานีรถไฟวัดงิ้วรายไปแล้วนะครับจุดรับส่งพระนครมหาสวัสดิ์วัดสุวรรณสารยาตลอดในทางธนบุรีครับการด้วยให้แต่ขอขอบคุณครับ